โอเคนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับผมจำนวน 500 บาทนะครับรับเงินฟรีเข้า True Money Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับตรงนี้เนี่ยไม่มีค่าสมัครนะครับผมไม่มีการลงทุนนะครับหรือว่าเสียเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับใครอยากรับเงิน True Money Wallet แบบนี้ 500 บาทฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับช่องทางการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับผมวันละ 500 บาทสูงสุดต่อการถอนเงิน 1 ครั้งเลยนะครับยอดที่ผมได้รับมาล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ 500 บาทของการถอนเงินเลยนะครับทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับใครที่อยากมีเงินฟรีแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรีเนี่ยดาวน์โหลดฟรีนะครับผมที่ Google Play Store นะครับบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดเนี่ยก็เข้ามาดาวน์โหลดกันได้นะครับผมสำหรับแอปนี้ดาวน์โหลดได้ฟรีเนาะแอปนี้นะครับผมมีชื่อว่า Step Go นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการหาเงินฟรีได้ถ้าเราค้นหาแล้วไม่เจอในส่วนของตัวแอปนะครับแนะนำให้กดลิงก์ดาวน์โหลดนะครับลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผมจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมสามารถกดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครของแอปนะครับผมจะอยู่ด้านล่างคลิปนี้สามารถดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรถึงจะเข้าใช้งานได้นะครับโอเคนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็เป็นหลักฐานการถอนเงินจากแอป Step Go นะครับล่าสุดที่ผมได้ทำการถอนเงินไปนะครับในส่วนของ True Money Wallet นะครับให้เราดูตรงนี้นะครับผมที่หลายๆคนสอบถามเข้ามาว่าแอป Step Go เนี่ยยังจ่ายเงินปกติหรือเปล่านะครับเพราะว่าทำการถอนเงินแล้วนะครับมันเด้งออกจากระบบเองนะครับตรงนี้ก็เป็นหลักฐานการล่าสุดในส่วนของการถอนเงินนะครับผมถอนไปเมื่อวันที่14 กุมภาพันธ์นะครับ 2023 นะครับได้รับเงินเมื่อวันที่ 16 นะครับผม 16 กุมภาพันธ์เนาะถอนเงินไป 2 วันนะครับก็ได้รับเงินเข้ามาเลยนะครับจำนวน 500 บาทตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยทางแอปไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะเพราะว่าผมก็ทำเหมือนกับเพื่อนๆปกติเลยนะครับก็คือการดาวน์โหลดมาใช้งานนะครับแล้วก็ทำการรีวิวนะครับในส่วนของการสมัครการใช้งานการแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับผมก็ทำเหมือนกับเพื่อนๆทุกคนทั่วไปนะครับผมไม่ได้รับสปอนเซอร์จากแอปนะครับแอปนี้ก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับผม500 บาทแล้วก็หลักฐานการถอนเงินล่าสุดทั้งหมดที่ผมถอนมาจากแอปนี้เนี่ยก็เกือบจะ 10,000 บาทแล้วนะทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับโอเคนะครับสำหรับคนที่ดาวน์โหลดครั้งแรกนะครับยังไม่ได้รับคะแนนนะครับสำหรับการสมัครครั้งแรกนะสามารถกดที่เมนูของฉันตรงนี้แล้วก็กดที่กรอกรหัสเชิญนะครับการกรอกรหัสเชิญตรงนี้นะครับผมเป็นการป้อน ID คำเชิญของเพื่อนนะครับเพื่อที่จะรับคะแนนอยู่ที่ 5,000 เหรียญทองนะครับการใส่ ID คำเชิญตรงนี้นะครับคุณจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะครับไม่มีผลในเรื่องของการถอนเงินถ้าคุณอยากจะใส่รหัสเชิญนะครับถ้ามีของเพื่อนนะแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้ายังไม่มีของใครนะครับก็ดูที่ด้านซ้ายมือนะครับผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้สามารถกรอกได้เลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ 245284 สำหรับใครที่สมัครแล้วนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนนะครับโดยการแชร์รหัสโค้ดสามารถนำรหัสโค้ดของตัวเองเนี่ยมาคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้เพื่อที่จะให้เพื่อนๆคนอื่นนะครับเข้าไปใส่ได้เลยนะครับต่อมานะครับเรามาดูแต่ละเมนูกันนะครับว่าแอปนี้เนี่ยทำเงิน True Money Wallet ได้อย่างไรนะครับในส่วนของเมนูมีเพียง3เมนูเท่านั้นนะครับในส่วนของหน้าหลักรายงานของฉันนะครับมีแค่3เมนูเท่านี้เลยในส่วนของหน้าหลักนะครับก็จะเป็นช่องทางที่จะใช้ในการทำคะแนนนะครับแอปนี้เนี่ยจะเป็นการทำคะแนนนะครับผมคะแนนแล้วก็เพชรเนาะเมื่อเรามีคะแนนตรงนี้เนี่ยเราสามารถนำไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี True Money Wallet ได้เลยนะครับไม่ต้องเชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้นะก็ตามปกคลิปนะครับที่ผมบอกว่าแค่เขย่ามือถือนะครับก็สามารถทำเงินได้แล้วนะครับทำอย่างไรเดี๋ยวผมจะแนะนำทุกช่องทางเลยนะครับก่อนอื่นก็ฝากเพื่อนๆนะกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับผมเมนูแรกนะครับที่รูปนิ้วเนี่ยมันแนะนำให้เรากดเนี่ยก็คือการเช็คอินนะครับในแต่ละวันนะครับวันละ300คะแนนนะครับผมนี่ครับเราสามารถเข้ามากดเช็คอินได้ในแต่ละวันนะครับเมื่อเราเข้าใช้งานนะครับการเช็คอินนะครับจะเป็นการดู ad โฆษณาก่อนนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเนาะเราสามารถกดเช็คอินได้ต่อเนื่อง 30 วัน 20,000 เหรียญทองนะครับต่อมานะครับผมก็คือเหรียญทองที่มันขึ้นตรงนี้เราสามารถกดรับได้เลยทุกๆ50 นาทีนะครับผมเราก็กดไปเลยนะครับ50 หรือ 50 วิประมาณ 50 วินะไม่ใช่ 50 นาทีประมาณ 50 วินะครับเราก็กดรับได้เลยนะครับมันก็จะขึ้นยินดีด้วยนะครับผมคุณได้รับ 88 เหรียญทองนะแล้วก็รับเป็นคูณ2ได้นะครับอีกประมาณ 50 กว่าวินะครับถึงจะกดรับได้นะต่อไปนะครับผมวิธีการเขย่ามือถือเนี่ยทำอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับเราจะต้องเปิดอินเทอร์เน็ตนะครับเปิดแอปขึ้นมานะครับเราจะปิดหน้าจอไว้ก็ได้หรือว่าไม่ปิดก็ได้นะครับสังเกตตรงนี้จะมีรูปคนนะครับที่เป็นการเดินนะครับ09นะแอปนี้จะเป็นการเดินหรือว่าเขย่าก็ได้หรือว่าเราปิดหน้าจอแล้วเราก็ใส่กระเป๋าแล้วเราก็เดินนะครับเดินออกกำลังกายได้หมดเลยนะครับเปลี่ยนจากการเดินเน่ยเป็นเงินนะครับผมก็คือการเขย่าก็ได้นะสังเกตนะครับ19ขึ้นมานะครับอันนี้ผมนั่งอยู่กับที่นะครับแล้วก็พูดให้กับเพื่อนๆดูนะเนี่ยครับเราแค่เขย่ามือถือก็ได้นะครับผมนี่ครับมันก็จะขึ้นจำนวนแบบนี้เลยเห็นไหม20 กว่าแล้ว30 แล้วนะครับนั่งอยู่กับที่แล้วก็เขย่าก็ได้นะครับผมอันนี้คือผมนั่งอยู่นะแล้วผมก็เขย่าให้ดูนะครับมันก็ขึ้นคะแนนแบบนี้เลยนะครับพอมันขึ้นจำนวนตรงนี้เยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยเราสามารถกดแลกเปลี่ยนเหรียญทองได้นะครับโดยการกดคำว่าแลกเปลี่ยนตรงนี้นะนี่ครับแลกเปลี่ยนนะครับมันจะเป็นการดูวิดีโอโฆษณาก่อนนะครับผมวิดีโอนะมันก็จะเปลี่ยนเป็นคะแนนขึ้นมาอยู่ที่ด้านบนขวามือตรงนี้นะครับอันนี้คือการเขย่ามือถือตามที่ผมได้เขียนไว้ตั้งแต่ปกคลิปเลยนะครับต่อมานะครับผมการทำเพชรตรงนี้จะต้องเชิญเพื่อนนะเพราะว่าเราจะต้องทำภารกิจการเชิญนะครับการดูวิดีโอการหมุนวงล้อนะครับสามารถเข้าไปเล่นได้เลยนะครับต่อมานะครับผมชวนเพื่อนเพื่อที่จะมาสร้างรายได้นะครับการชวนเพื่อนเนี่ยอยู่ที่ความสามารถของแต่ละบุคคลเลยนะครับว่าคุณเนี่ยจะเชิญเพื่อนหรือว่าไม่เชิญการเชิญนะครับเราเชิญได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok ได้หมดทุกช่องทางเลยนะครับอยู่ที่ความสามารถและรูปแบบของการเชิญเพื่อนของแต่ละบุคคลเลยนะครับว่า จะเชิญผ่านช่องทางไหนด้วยวิธีไหนนะครับกดคัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ผ่านช่องทางต่างๆได้เลยนะครับผมทุกช่องทางเนาะวิธีรับรางวัล 80,000 เหรียญทองนะครับดูตรงนี้นะข้อแรกนะครับเมื่อมีคนดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์ของเราสมัครกรอกรหัสโค้ดของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรารับทันที 20,000 เหรียญทองนะครับหากเพื่อนของเรานะครับทำการเดินนะครับหลังจากที่ลงทะเบียนแล้วนะครับครบ 2,000 ครั้งนะครับเราจะได้รับอีก 50 เพชรนะครับต่อมาข้อที่3นะครับเมื่อของเพื่อนของเราที่เราแนะนำไปเนี่ยทำการเดินนะครับอย่างน้อย 2,000 ครั้ง 2,900 เนี่ย3วันติดต่อกันนะครับรวมเป็น 6,900 เนาะในแต่ละวันเนี่ยก็คือวันละ3วันละ 2,000 เนาะเราจะได้รับอีก 60,000 เหรียญทองนะครับอันนี้คือการแนะนำเพื่อนนะถามว่าไม่แนะนำได้ไหมได้นะครับแต่ว่ากว่าที่เราจะได้ถอนเงินเนี่ยอาจจะใช้เวลานานกว่าคนที่เขาแนะนำเพื่อนนะครับต่อมานะครับผมก็เป็นการหมุนวงล้อนะครับการหมุนวงล้อนำโชคเนี่ยหมุนได้ 10 ครั้งต่อวันนะครับแล้วก็กดเริ่มนะครับเพื่อที่จะลุ้นรับในส่วนของคะแนนนะครับ20 คะแนนถึง 10,000 คะแนนเลยนะครับผมอันนี้คือวิธีการหมุนวงล้อง่ายๆ หลักการง่ายๆนะครับไม่ยากนะต่อมานะครับผมบัตรขูดลุ้นโชคนะครับบัตรขูดเนี่ยเล่นง่ายๆเลยนะครับสามารถลุ้นรับเงินรางวัลที่10 ดอลลาร์หรือประมาณ300กว่าบาทได้แต่ว่าเราจะต้องสุ่มนะครับโดยการหารูปเรือนะครับ6อันเนาะถ้าเจอ6อันรับเลย10 ดอลลาร์แต่ถ้าไม่เจอนะครับก็ได้รับคะแนนตามจำนวนเลยนะครับวิธีการเล่นนะครับนี่ครับขูดบัตรแบบนี้อันนี้ได้มา3เรือนะครับผมก็ได้อยู่ที่ประมาณ100เหรียญทองนะครับรับรางวัลคูณ2ได้ด้วยนะครับผมอันนี้คือวิธีการเล่นบัตรขูดนะครับต่อไปนะครับผมเป็นในส่วนของ super slot นะครับสำหรับ super slot เนี่ยก็เหมือนกับการหมุนวงล้อนะครับผม10 ครั้งต่อวันนะครับก็กดเริ่มได้เลยนะครับเป็นการรับคะแนนฟรีเท่านั้นนะไม่ใช่การลงทุนนะครับตรงนี้นะครับผมได้รับมาที่60เหรียญทองเนาะรับรางวัลคูณ2ได้ด้วยนะครับผมสำหรับวิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะครับส่วนภารกิจอื่นๆเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถทำได้เลยนะดาวน์โหลดแอปลองเล่นนะครับผมดูโฆษณานะครับกดโฆษณารับเหรียญทองนะครับผมรับรางวัลจากการเดิน5ครั้งก็คือการเขย่าหรือว่าการเดินนะครับแล้วเราก็กดแลกเปลี่ยนทั้งหมด5รอบนะก็จะเสร็จภารกิจนะครับกาชานำโชคนะครับผมเป็นกาชาปองนะครับสมบัติลึกลับนะครับรางวัล10ครั้งบัตรขูด20ครั้งเล่นสล็อต10ครั้งนะครับแล้วก็สมบัติลึกลับ9ครั้งนะครับสุ่มกาชาปองนะครับ10ครั้งนี่ครับภารกิจทั้งหมดตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำได้เลยนะต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูที่2นะครับตรงนี้ก็จะเป็นการรายงานการเดินของเราในแต่ละวันแล้วก็แต่ละเดือนนะเราสามารถเข้ามาดูกันได้นะครับอันนี้ก็เป็นเดือนกุมภาพันธ์นะครับที่ผมทำยอดไปนะครับแล้วก็เป็นการจัดอันดับของเราแล้วก็ของเพื่อนเราเนาะต่อมานะครับผมเรามาดูที่การถอนเงินนะครับเมนูของฉันนะครับก็กดไปที่คะแนนของเราเนาะตรงคำว่าถอนนะครับการถอนเงินนะครับก็มี2ช่องทางเลือกนะครับผมก็เป็น True Money Wallet และก็ PayPal นะผมจะแนะนำเป็น True Money Wallet และกันเนาะเพราะว่า PayPal เนี่ยยังมีปัญหาอยู่ในประเทศไทยนะครับการถอนเงิน True Money Wallet ขั้นต่ำนะครับผมจะเริ่มต้นที่10 บาทนะครับผม 120,000 เหรียญทองนะครับแล้วก็300เพชรเนาะตรงนี้ไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับขอแค่มีคะแนนแล้วก็เพชรครบตามจำนวนก็ถอนเงินได้นะถอนเงินได้สูงสุดถึง500 บาทนะครับถอนเงินเข้า True Money Wallet 500 บาทต้องมีคะแนนอยู่ที่6ล้านคะแนนแล้วก็600เพชรนะครับถึงจะทำการแลกได้นะตอนนี้นะครับผมมีอยู่คะแนนอยู่ที่ประมาณ 810,000 คะแนนนะครับสามารถแลกได้แค่ 10 บาทเนาะ10 บาทนะครับผม100ไม่แลกแลกยังไม่ได้นะแลกได้แค่ 10 บาทนะตอนนี้นะครับผมยังไม่แลกแล้วกันเนาะเพราะว่าเพิ่งแลก500 บาทไปก็เก็บสะสมอีกสักหน่อยเมื่อครบ100ค่อยแลกแล้วกันนะครับการถอนเงินไม่ยากนะครับผมกรอกเบอร์ wallet เลยกรอกแค่เบอร์ wallet นะครับใช้ในการรับเงินนะครับกรอกเสร็จก็ถอนเงินได้เลยนะครับรอเวลานะครับการตรวจสอบด้วยนะก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของแอป Step Go นะครับในส่วนของวิธีการทำเงินแล้วก็การถอนเงินล่าสุดนะครับเพื่อนๆก็ลองดาวน์โหลดมาลองเล่นกันดูได้นะครับแอปนี้ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับถ้าใครชอบการหาเงินฟรี True Money Wallet เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ